อุ้ยดีใจ ดีใจจริงๆ เราจะได้กินมะขามเทศแล้ว เราเอามาโรยไว้เอง แต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นมะขามเทศ พันธุ์อะไร คือเราชอบกินพันธุ์เกษตรใช่ป่ะที่ฝักใหญ่ๆ แต่มันก็มี ซื้อมากินแบบปะปนมาบ้างอะไรเงี้ย ถ้ามะขามเทศบ้านๆนี้ก็น่าจะ เขาจะมะขามเทศมันๆ ดีใจ <laughs> ดีใจจะได้กินเป็นคนชอบกินคือชอบกินอะไรก็หามาปลูกนะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นมะขามเทศที่ เราเอาเม็ดมาโรยๆไว้ <laughs> ดีใจ ดีใจจัง นะ เราจะได้กินมะขามเทศแล้ว นี่ไม่ได้ดูเห็นป่ะเห็นไหมว่ามันเป็นธรรมชาติของเขาอะ เอามาโรยๆไว้ไม่ได้รดน้ำต้นไม้เหมือนนี่เนี่ย โอ้ยเป็นอะไรแล้วลูกเอ้ย อ่ะเดี๋ยวตัดแต่งให้หน่อยอันนี้ก็เอามาปลูกไว้เองเหมือนกันกระท้อน ดูดิ ดูอาการสิเป็นอะไรเนี่ยเอาตัดก่อน ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ป่วยอ่ะ ดูอ่ะอาการเขาป่วย ตัดทิ้งก่อน เนี่ยเขาเป็นอะไรเนี่ย เราไม่มีความชำนาญเชี่ยวชาญเกี่ยวกับ ไอ้นี่อยู่แล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเขาป่วยเป็น โรคอะไรตะปุ่มตะป่ำเนี่ย ฮะ พอดีถอดถุงมือไม่เป็นไรเราไม่ได้หยิบดิน เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราต้องถ่ายคลิปแบบถามไงถามคนที่ โอ้โหไม่น่าตัดเลย เดี๋ยวถ่ายคลิปถาม ว่าอาการแบบเนี้ยใบเป็นแบบเนี้ย คือเขาเป็นอะไร เดี๋ยว จริงๆอะถ่ายรูปถามไปในกลุ่มของ กลุ่มปลูกผักก็รู้แล้ว เนี่ยเขาจะมีอาการแบบนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะถ่าย คือเรายัง ไม่มีความเชี่ยวชาญชำนาญเกี่ยวกับเรื่องกระท้อน อันนี้ก็ปลูกไว้เองเหมือนกัน2ต้นใช่ป่ะนี่2ต้น นี่ เพราะฉะนั้น นี่ เดี๋ยวเราจะถ่ายถาม ถ่ายนะจ๊ะ โอเค พอดีเรา จะมาตัด พวกกระทงกระถินไปใส่นู่นเนี่ย ไปใส่ทำปุ๋ยหมัก เรามาเจอ มะขามเทศติดดอกพอดี ดีใจ มีความสุข ไปละ พอดีมะขามเทศติดดอก ก็เลยมาถ่ายให้ดูเฉยๆ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้เด้อ ไปกดติดตามได้คนที่ยังไม่ได้ทำช่องก็ทำซะ ไปแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายถาม ว่าเขาเป็นอะไร แค่นี้นะ